แล้วเรากได้สร้างบุคลากรของเราขึ้นมาให้มีบุคลากรที่มีสติมีสมาธิมีปัญญาอย่างไอ้บุ๋มบิม่มบอกว่าเพื่อนตัวเองอว่าเป็นคนมีปัญญามากมเป็นคนจริงจังมากแต่ถึงวาระหนึ่งความจริงจังความเกี่ยงการความสามารถตรงนั้นมันเป็นของความสามารถในโลกี สุดท้ายประดนเศรษฐกษิจหมุนไปไม่ได้ธุรกิจธุรการหมุนไปไม่ได้เขามีแต่โรคโลกีเขามีแต่ทาโลกีสุดท้ายฆ่าตัวตายบุ๋มเลยบอกว่าถ้าไม่เจอวัดป่ามงคธรทมไม่เจอพระแจ่ไม่เจอแม่ชีปุ๋มก็คงไปฆ่าตัวตายได้ละคนเก่งมันถึงเป็นแล้วนั้นแต่มันเก่งแต่ทางโลกเก่งแต่ทําโลกีทําในโลกสแสวงหาลาบสักการะ,สะแสวงหาสรรเสริญ แสดงหาถึงยศหาบรรดาศักดิ์ความธุรกิจธุรการที่ยิ่งใหญ่มันฝั่งเดียวใช่ไหมจริงๆแล้วมันต้องเดินมาด้วยกันแต่คนประเภทนี้นะถ้าไม่เจอทุกขเขาก็จะไม่หวนเข้าหาธรรมพระพุทธองค์ไ็้ทรงกลัาวว่าไม่เห็นทุกก็ไม่เห็นธรรมเพรมก็เลยอาศัยทุกเป็นตัวเบิกทางปัจจุบัน,านการลูกหลาน วงวานของพระพุทธเจ้าอ,อุพระพุทธสมณะโคดมผู้ใดไม่เห็นทุกข์พวนั้นก็ไม่เห็นธรรมก็เรียกว่าอาศัยว่าตัวเห็นทุกข์นี่แหละที่จะพาให้เห็นธรรมถ้าไม่เห็นทุกข์ก็ไม่สนใจใจดีต่ออัตตธรรมต่อคาสอนของพระองค์ทําไมมันก็พอหลงนั่นแหละจริงๆนั้นก็พอหลงอ,อย่าว่าพวกอื่นพวกอื่นเลยพวก สวรรค์หกชั้นพรมโลกคสิบหกชั้นก็ยิ่งแล้วมันยินดีพร้อมที่จะดงเพราะทุกคนเกิดมาเป็นทุกข์แล้วแสวงหาสุขเด้เมืเ่อแสวงหาสุขเมื่อเจอสุขแล้วก็อยากอยู่เท่านั้นแหละเนาะผิดพบทิดษัทใครจะไปแสวงหาความเป็นกลางมันต้องมีลำดับแห่งเส้นทางตัวนี้นะเพราะมันมันได้มีลำดับเส้นทางอยู่มีลำดับเป็นเส้นทางเดิน เพราะนั้นก็คนขวายเอาคนขวายเอา,าเช็นดังเซ็นทำน้ำทางใจสว่างตะไว้ด้วยพูดถ้าคุณนับถูกเห็นต่างมาพอพอนอธิธานให้ใจร่มเย็นผลลําเก็นให้ร่ารวม